อ่ะเราปะ
มันมาทางเราเลยอะไม่รู้จะดิ่งก่อนหรือเปล่า
ขวาใช่ไหม
สี่ตัวเลย
ยังเดี๋ยวดู
เหมือนมานะ
เอ้ยมาแล้วเนี่ยเอามันเอา
ไม่เราเล่นลาเบนกับจังหยาดเก็บหยาดก็ได้นะไม่ต้องไปบอกกับมันก็ได้นะ
ไปซ้าย ได้อยู่นะมันไปลงฝั่งซ้ายฝั่งไอ้แม็กอะ ลงมาสี่ตัวนึง
เป็นงั้นเลยปะ
ไม่เอาครับไม่เอา
อะไร
ไม่
อ๋อ
คือไปลาเบนเนี่ย
เอาใช่ปะ
ออกซ้ายออกซ้ายดีกว่า
โอเค
ลาเบนก็ฟรี
เกียร์ตรงนี้ ต้องเข้าลาเบนอย่างเดียวนะอย่าออกอย่ามันออกยากอะลงฟาร์ม
ต้อง ลงบ้านนี่ละ
ตรงนี้มีนะสองตัว
ไปไม่ถึงละ
เป็นกูรอด
โนคาละ
เดี๋ยวนมหน้าวิ่งขึ้นมาได้อยู่มั้งเนียนๆขึ้นมา
ลองดู
ยิงใครวะเนี่ย
ยิงผมยิงผม
กันเองนะ
เนี่ย
ยิงผม
RPG
อาร์จีเออร์เลนโว
มึงรู้ว่าตรงไหนเป็น
นี่ไงมาร์คหนึ่ง
ไปเดินได้นะ
มีบักกี้อะดิไปรับให้ไปรับเปล่า
เดี๋ยวลองวิ่งขึ้นไปได้อยู่
ร้อยอ่ะ
ระวังมันไปปิดตามไปปิดนะเพื่อน
เดี๋ยวออกแล้ว
แต่มันไม่รู้มันมีรถเปล่า รถลอยมาแล้ว
ให้เอาแม็กดำปะ
ฟาร์มตรงนี้ได้เลยพี่นพเข้ามา
โอเคครับ
ไปหน้าต่อ
ได้มาเอา
ให้เอานะแม็กดำ
ผมเอา
โอเคครับ
นบ
ตัดไม่มีเกาะ
ต่อ2 วัน
ขั้นบวกสอง
ตัวห้าตาย
ไม่ดำได้แล้วทิ้งได้เลย
เอาครับเอา
ผมมีทั้งแม็กดำแม็กซ์ไนเลย
เอาทั้งสองเลยครับ
ใช่แฟร์เดอร์ปะ
เอาครับไม่มีอะไรเลย จนจัด
เจอชิคแพดบอกด้วยนะ
เราเก็บรถลอยให้
ให้เพจดีกว่า
คนหกเหรียญนะ
เดี๋ยวเอาครับเดี๋ยวเอา
เอาให้เพจเลย
ไม่ไม่ไม่เอาเลยอยู่ใกล้ๆ
แม็กเทพเหลือหนึ่ง
ให้มินิดีกว่าวะ SLR ป่ะพี่
ไม่จะตัดล้อหรือเปล่าวะ
SLR ป่ะ
ได้ละได้ละ
คุณหกไม่เอาแล้วเอาให้แม็ก
เอาแม็กเทพป่ะ
ของอยู่กับใครนะผมจำเสียงไม่ได้
เอา
อยู่เพชรพี่อยู่เนี่ยใกล้ๆกัน
วะ
Thank you
พร้อมละ
พอเดินไปจวกกระสุนนิดนึง
ข้างหน้าเลย
มีมินิประเภท
ผม A24 เลยผมว่าหาไปเคาะได้เลย
งานเป๊ะเหมือนกัน
SLR ในเนี้ยมาเอาปะล่ะ
ผ่านชิดแพด
ยากจัด
ที่จริงรถลอยไว้ให้อยู่เพชร
เออได้เอามาแล้ว
เราไปเวไหนเนี่ย
ไปเดิม
มาจอก็ได้มา
เวเดิมปะ
ใช่ครับไปเดิม พร้อมไปก่อนเลยนะขอหาของแบบ ขอก่อน
แต่บินก็ขายเดิม
มีชิคแพดให้นะเอาปะ
เอาเก็บไว้นะ
รถยังอยู่ สองต่อหน่อยหาปืนเคาะแป๊บนึง ข้างหน้ามียิงแล้ว
เออตรงไหนวะ
ไม่แน่ใจ
ถ้าอยากโกดัง
เออน่าจะกดดัง
แถว
คุณแปดคุณแปด
เส้น
เอาคูณแปดป่ะนบ
คุณถกเราอะเอาเลยก็ได้
คูณหกแล้วมั้งเอาก่อนเลยไม่ถนัดว่ามินิคูณแปดอะ
เอ เดี๋ยวเลยเนี่ย
บทมีตาเนี้ย
เจลูไม่ถนัดมินิคูณแปดเฉย
ตาที่แล้วไม่มีเฮียตานี้มี
ระเบียงชั้นสองชั้นสอง
บ้านนี้ยัง มาร์คสามยังว่างอยู่นะ
เมื่อกี้มันมียิงตรงใช่ชั้นสอง
สองใช่ปะ
อ๋อบ้านนี้ที่ยิงอ่ะมาร์คสามแต่เห็นคนละ ตัวหนึ่ง ก็ทะลุไปเลยได้นะ
ได้ได้
ที่เดิมอะนะ
ใช่ครับ
คิดแพดอยู่ไหนอะบอกนะ
ดูกับนู่นอะ
เดี๋ยวเอ็มเดี๋ยวเอ็ม ค่อยเดี๋ยวค่อยก็ได้
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลย
เฮ้ยยึดหัวว่ะ
สองตัวนะเว้ย เย็ดแม่
ออกจัด เช็คบ้านเดิมเรายังได้เลยนะ
โบสถ์คือเพื่อนมัน
เพื่อนอะไรวันดีวะ โบสถ์ได้เพื่อนมันใช่
เพื่อนมันเพื่อนมัน
ตรงข้างบนตัว คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์ที่ยิงมา
คอนเทนเนอร์มี ส่วนตัวนี้มีรถ drop แต่ไม่เห็นคน
เห็นรถ
รอบนี้ถ้าอิดว่างเราแปะหนึ่งสักคนรอเลยดีกว่าวะ
ต้องเดินขึ้นไปสอนเดี๋ยวกูค้ำหลังให้เพชร
ใช่ต้องไปส่องก่อนนะ
เข้ามาเลยขวาขวาเข้าขวาขวา เข้าฝั่งตรงเส้นผมอะ ไอ้ตรงติ๊กอะ
ขับไปมุมที่เพื่อนคำได้อะเก็ตปะ
ปะ
ตรง ให้พี่เอาไปข้างบนก็ได้เราไปต่อไหม
หลังยิงกูมาเนี่ยระวังนะ
ไม่มีคนนะอิดอะ
เออ
โอเค
สวยเลยเล่นอิดกับเขาได้เลยอะ
เข้า ได้ เดือกแม่นนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแปดเนี่ยดูต่อให้
อิดคนเดียวพอละ เขาเรือ
จะบอกไว้ให้อีกอ่ะ
บ้านเหินมีแล้ว ตรงนี้มีแล้ว ด้านล่างลง ตรงนี้มีคนเล่นแล้ว
ว่าวงแม่งซ้ายสุดว่ะไอ้เหี้ย
ขวาแน่นนะ
จริง
ตรงนี้มีหมดแล้วน่ะเส้นเขียวอะ
สามแยกมีวะ สามแยกกับฝั่งเนี่ย
จัดละ
ไว้เพื่อ
สามแยกไม่เห็นนะเงียบ
คล้ายๆเดิม
เช็คบ้านเรนเจอร์ได้นะ
บนเนินแม่งดินน้ำมันว่ะ
บ้านสีบ้านโกดังอะไรเช็คไว้ โกดังมี
บ้านสีเห็นเงียบอยู่นะ
ไอ้สีไกลเงียบไหมเนี่ย
บ้านสีเงียบนะ มาร์คสามอ่ะ
บ้านนี้ก็เงียบบ้านสี่ก็เงียบ
เอายังไงเอายังไง
survey สักคนก่อนเบ้า survey ไปสักคนเดียว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้ก็เงียบนะมาสีเนี่ย
เดี๋ยวแปะสีให้ก่อนเดี๋ยวส่องกระดังต่อ
แปดสี่ก่อน ไปเลยแม็กดูได้หมดเลย ถ้ามันโผล่เดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
มาเลยมาเลย ก็โผล่คำได้
ไปถึงสีได้เลยนะตรงนั้น
ใช่
เดี๋ยวไปสี่นะ
ไปสีอะไปได้เลยเว้ยแต่คือถ้าสมมติวงมันออกอะมึงออกยากนะเว้ยสีอะ แค่นั้นแหละ
ติดกลางแล้วไอ้เหี้ย
ไปคนเดียวก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปทีหลัง
ไปให้ไปให้
โกดังมีบ้างโกดังอะ จริงมึงปะ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
โกดังมีแล้ว
ดูช่วยอยู่อ่ะสีไม่เห็นนะไม่เห็นรถจอดนะ
ไม่มีรถจอดไม่มีรถจอด
เอาสีไปก่อนเก็บรถดีๆเก็บรถให้ได้มากที่สุด
มัน
ให้แม็กอยู่ข้างบนไว้ก่อนมาหรือว่าให้ลงไปรวม
ตรงมารวมดีกว่า เราเล่นอย่างนี้บ้านสามจะสวยกว่าปะสวยกว่าดีกว่า
ไปบ้านสามเลย
เผื่อมันมีใครมาชนมันจะได้
ให้ไปเร็วหมดเลยใช่ปะ
เสนอได้นะเว้ยมัน
เติมทัน เออ บ้านสี่อย่างน้อยแม่งเล่นเขาตัวนี้ต่อได้ ก็ดูวงก่อน
อะ ข้างหน้าก็ได้วะ
เห็นสองตัวแล้วโกดังตอนนี้
ก็ เอาเก่าไปเลย
ถ้าสมมติเพชรโดนทีมนี่ให้ไปเติมเลยปะหรือว่าให้เพชรออกเลยไง
เติมเลยเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อน
โกดังขวาเลยเงียบ
เงียบอย่างเงียบ
ก็เป็นขอบวงเก่าอ่ะมันน่าจะแน่นซ้ายเยอะ
กับไอเนี่ยไอที่เราผ่านมา
ที่บทอาจจะหมุนไปมันตี้สุ่มหมาเปล่าวะ เป็นไปได้อยู่
ที่โบสถ์นะ
หลังเงียบ
เริ่มเปลี่ยนละ หาข่าวขวาไว้เยอะๆอะเพชร
ขวานี่คือตรงไหนฝั่งโกดังเนี่ยโกดังนี้ใช่ไหม
ใช่ฝั่งขีดเนี่ยฝั่ง
โอเค โอเค
ซ้าย เขาจริงด้วย
นี่ไม่ค่อยมีใครเล่นด้วย
เขาน่าจะกลับ เช็คไม่ได้อะเด็ก
ตึง
ถ้าล่องเนี้ยเล่นได้นะเว้ย เพชรน่าเช็คได้นะ
แต่มันซุนสัตว์เลยนะเว้ยพี่ตรงนั้นอะ
เดี๋ยว
แต่ว่าไอ้แค่บ้านเหินบ้านเหินก็ยิงได้บ้านโกดังก็เคาะแล้วครับ
โดนมัน เหิน
มันเถอะมันอยู่ได้เลยเต็มเต็มถ้าเราอยู่ตรงนั้นลอง หาวิธีไปตรงนี้ดู
เดี๋ยวทิม ไป
เออ
ทิมรถตู้เอานะเอาบ้านนะ
แต่มันตั้งได้ไงตั้งตรงนั้นแล้วเราดูที่อื่นได้ไง
ก็ต้องตั้งให้คนเดียวแล้วก็อีกสองคนขับไปเลยอะ
แล้วอีกเวนึงก็เราวนไปตีว่าเหินไม่โดนใครแจมอ่ะ
เออเออเอาเลย
มันจะขึ้นยากปะมันต้องขึ้นอย่างนี้เลยมันเรารับ
แต่ตรงนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะเลข3อ่ะ
สบายเลย ไอ้นี้ยิงฟรี
เดี๋ยวแปะใจเย็นก่อน
อันนี้ยิงได้หมดเลยมั้งหนึ่งอ่ะ
แปะเลข 3ก่อนดีกว่า
ขึ้นยากมัน
ผมว่าแปะเลข3ก่อนดีกว่าอย่างน้อยมันเห็นในวงเว้ย
ไปดูฮะ
แบบมันเหินมาขยับ
ตรงจริงลงบ้านได้บ้านอยู่ได้
เริ่มนี้ยังได้เลยสวย อย่างน้อยได้สู้อ่ะ
ลองเฮนี่ก็เล่นได้ สอง
มันมีคนนะล่าสุดอะที่บอกอะมันห้อยกับบ้านเหินไว้อะตรงนั้นอะ
อ่ะฮะ หน้ากลับลงมาแล้วปะ
เห็นตัวหนึ่ง
เล่นแล้ว
อาจจะ
ว่ามันแน่โซนอยู่แถวนี้ป่ะอย่างเงี้ยตามขีดเนี่ย ไม่ไกลไม่ไกล
แปะห้องน้ำดูไว้ก่อน ตีกันวะ
ขอบวงอิด ยังไม่เข้าวง
ที่ขาดอ๋อที่เดิม
เต็มตี้นะ
ที่มันนี้เฮ้ยสายใกล้สายใกล้
โอ้ไม่น็อกไว้เฮียโคตรเจ็บปั๊มยาเลยแม็กดูได้มาเล่นข้างนอกได้ปะเล่นนอกห้องน้ำ
ระเบิดมาหากูแป๊บนึง
ถอยลงมาถอยลงมาเลย เนี่ยกูช่วยได้หมดเลยมึงถอยลงมาเลย แค่ปิดหลังอ่ะปิดหลังมึงเอง
โกดังโกดังโกดัง
รับในวงได้นะ ตรงไอเพชรก็สวยละ
ที่ห้องน้ำสองตัวที่ห้องน้ำ
สามตัวสามตัวสามตัว ตัวที่สี่ตัวรถ
เจ็บเจ็บ
ห้องหนึ่ง
หนึ่ง
ขวามือแม็กไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นใจเย็นกูดูช่วยได้
กูไม่มีนี่นะ แพดอะไรพวกเนี้ย
กูปั๊มนะกูปั๊ม
เออ
ขวาชิด
กดไม่ทัน ชี้แล้ว
เออ